สินเชื่อสำหรับคนที่ต้องการกู้เงินไม่เยอะไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อยมีสินเชื่อตัวหนึ่งถูกกฎหมายนำมาฝากเพื่อนๆที่ต้องการกู้เงินไม่เยอะ มีรายได้ตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปก็สามารถสมัครได้ สมัครได้ทุกอาชีพ เพื่อนๆที่สนใจลองฟังรายละเอียดเพิ่มเติมและวิธีการสมัครได้เลยค่ะ สินเชื่อตัวนี้คือสินเชื่อเติมสุข เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักหรือเคยยื่นกู้กันมาบ้าง เป็นสินเชื่อดิจิตอลไม่จำเป็นต้องมีสลิปเงินเดือน ก็สามารถสมัครได้ โดยใช้การชำระค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์รายเดือน ค่าอินเทอร์เน็ต หรือค่าประกันชีวิตก็ได้ สอง เป็นบริการสินเชื่อเงินสดพร้อมใช้ สามารถเบิกถอนเงินสดได้ โดยผ่านเครื่องถอนเงินสด อีออน ทั่วประเทศ หรือจะเบิกถอนเงินสดผ่านทางตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงเทพ โดยไม่มีค่าธรรมเนียมการเบิกเงินสด สาม ผ่อนชำระคืนเป็นรายเดือน จำนวน หก เดือนด้วยกัน สำหรับเพื่อนๆที่สนใจต้องมีคุณสมบัติเป็นบุคคลสัญชาติไทยเท่านั้น สอง ตัวนี้นะคะเขาสงวนสำหรับผู้สมัครสินเชื่อรายใหม่ก็คือเป็นลูกค้ารายใหม่ที่ยังไม่เคยถือบัตรเครดิต บัตรสมาชิก หรือบัตรสินเชื่อต่างๆของบริษัท อีออน มาก่อน สาม อายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สี่ มีรายได้ตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป ก็สามารถสมัครได้ ห้า มีอายุการทำงาน หก เดือนขึ้นไป หก มีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ เช่น เบอร์มือถือ เบอร์โทรศัพท์บ้าน หรือเบอร์ที่ทำงาน และ เจ็ด มีที่อยู่ปัจจุบัน หรือสถานที่ทำงาน อยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการของ อีออน สมัครได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ อาชีพอิสระ ธุรกิจส่วนตัวก็สมัครได้ เอกสารที่ต้องใช้ในการสมัครนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะขึ้นตารางไว้ให้ เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่าย จะมีรายละเอียดในส่วนของพนักงานประจำ ข้าราชการ อาชีพอิสระ และธุรกิจส่วนตัว ในแต่ละส่วนนะคะ ก็จะใช้คล้ายๆกันเนาะ ใช้บัตรประชาชนตัวจริงที่ยังไม่หมดอายุ สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง สาม เดือนหรือ เก้าสิบ วัน นับจากปัจจุบัน พร้อมหน้าบัญชีธนาคาร และสำเนาใบเสร็จแจ้งชำระค่าสาธารณูปโภค เช่น ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์รายเดือน ค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือน หรือค่าประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆมีทุกอย่างก็สามารถนำมาด้วยได้เลยค่ะ ในกรณีที่เราเช่าอาศัยอยู่ ให้ใช้เอกสารค่าน้ำ ค่าไฟของบ้านเช่าหรือห้องเช่านั้นๆ และต้องแนบสำเนาสัญญาเช่าที่อยู่อาศัยเพิ่มเติมด้วย และชื่อผู้เช่าจะต้องตรงตามกับชื่อผู้สมัครด้วยนะคะ ค่าสมัครฟรี อัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ค่าธรรมเนียมในการเบิกเงินสดก็คือฟรี ถ้าเพื่อนๆจะต้องการกดเงินสดผ่านเครื่องเบิกเงินสดอัตโนมัติของ อีออน เรามาดูวิธีการสมัครกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีการสมัครสามารถสมัครได้ สอง วิธี หนึ่ง สมัครผ่านทางแอปพลิเคชัน อีออน เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS อีกหนึ่งวิธีคือนำเอกสารและไปยื่นที่สาขา เพื่อนๆ เตรียมเอกสารที่อ้อยได้พูดไปเมื่อสักครู่ และนำไปยื่นที่เคาน์เตอร์ อีออน สาขาใกล้บ้านที่เพื่อนๆสะดวกได้เลย หลังจากนั้นรอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการอนุมัติ ถ้าเราผ่านก็จะสามารถกดเงินสดได้ทันที ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยสามารถคอมเมนต์หรือเล่าประสบการณ์ของตัวเองได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆท่านอื่น สำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ